สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิวห่านตัวใหม่ของบ้านวัวควาย เราจะมารีวิวช้างก่อนนะ เพราะช้างอยู่บนกล่อง
อยากดูคลิปก็ซิล่ะ
อ้าว ช้างไม่ติด มาแล้วจ้า ช้าง ช้างเหมือนจะหมดแรงเลย มาเรามาแกะกล่องห่านกันเลยดีกว่า นี่ห่านของเรา โอ้โห พร้อมหรือยังจ๊ะ เปิดสวิตช์ตรงนี้ เอ๊ะเมื่อไหร่จะออกไข่นะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วออกไข่แล้ว กระเด้งเลย โอเค bye bye ห่าน ต่อมา น้องหมา dog หมา Dog หมา Horse ม้า Cow วัว Buffalo ควาย และตัวสุดท้าย DINOSAUR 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 โอ้โอ้โหล้มเลย ล้มเลย โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย